ไข่ไก่นะคะ สดๆจาก farm นะ สวัสดีค่ะทุกคนแม่จ๋าพาทุกคนมาซื้อไข่กันนะคะ ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ตามถนนแล้วก็พอดีเจอบ้านหลังหนึ่งนะคะเขาก็ขายไข่นะคะเขาเลี้ยงไก่ แล้วเขาก็ขายไข่นะคะเขาก็เอามาวางไว้หน้าบ้านนะคะ ก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเราก็มาซื้อแล้วก็จ่ายเงินไปตามที่เขาเขียนไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไข่กันสดๆจาก farm เลยจ้า จอดลงมาซื้อไข่นะคะ ชาวบ้านก็มีไข่ขายเดี๋ยวเราไปดู ไข่
Are you ready?
อ๋อ have only one left have only one left ไข่ไก่นะคะ สดๆจาก farm นะ นี่นะคะ ราคาไข่นะคะ ก็จะวางไว้ ก็จะเป็นชาว เอ่อ ชาวสวนชาวอะไรเนี่ย บ้านเขาเนี่ยที่เขาเลี้ยงเลี้ยงไก่นะคะ เขาเลี้ยงไก่เขาก็จะเอาไข่มาวางขายเนาะ ขายโดยที่ไม่ต้องมานั่งเฝ้านะคะ อุ๊ยกระโปรงแม่จ๋าก็เปิด ไม่ต้องมานั่งเฝ้า เราก็จอดแล้วเขาก็จะมี ราคาให้ตามที่เขาเขียนหน้ากล่อง แล้วเราก็หยิบเอาแล้วเราก็จ่ายเงินลงไป ในกล่องหรือไม่ก็จ่ายทางโมบายโฟนก็ได้นะคะ เขาก็จะมีหมายเลขอะไรให้เรา เรียบร้อยนะ แม่จ๋าพาทุกคนมาซื้อไข่กัน แม่จ๋าแอบเห็นแม่ไก่เขาด้วย เดี๋ยวเราไปแอบส่องแม่ไก่เขา นู่นแม่ไก่เขาอยู่ทางนู้น คนเห็นไหม แล้วก็เลี้ยงไก่นี่ค่ะ เลี้ยงไก่อยู่ในนี้ We get egg already. โอเค ซื้อไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามรับชมแม่จ๋าพาเพลินค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย